สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SnowLand FinnThai ค่ะ วันนี้พวกเราจะพาทุกคนมาชมบรรยากาศการแสดงการต่อสู้แทงหอกหรือว่าทวนบนหลังม้า ของเหล่าบรรดาอัศวินใส่ชุดเกราะในสมัยยุคกลางของฟินแลนด์ ในสมัยก่อนนั้นนะคะ ในยุคที่มีอัศวินเฟื่องฟู ทุกคนคงจะพอนึกกันออกใช่ไหมคะ เพราะว่ามีหนังหลายเรื่องเลยที่เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับสมัยยุคกลางในยุโรป โดยในสมัยยุคกลางนั้นนะคะ จะมีกีฬาการต่อสู้ชนิดหนึ่งที่เป็นที่นิยมเป็นอย่างมาก ซึ่งนั่นก็คือ jousting ก็คือการแทงหอกหรือว่าทวนบนหลังม้า ของเหล่าบรรดาทหารม้าแล้วก็อัศวินนั่นเองค่ะ ซึ่งความเป็นมาของกีฬาชนิดนี้นั้นนะคะ เชื่อกันว่าน่าจะเริ่มต้นขึ้นในช่วงราวๆศตวรรษที่ สิบเอ็ด หรือช่วงราวๆคริสตศตวรรษที่ หนึ่งพัน ค่ะ jousting นั้นคือกีฬาการต่อสู้ที่เหล่าอัศวินทั้งสองที่เข้าแข่งขันกันนั้น ก็จะต้องต่อสู้กันบนหลังม้าค่ะ แล้วก็จะมีหอกหรือว่าทวนเป็นอาวุธ โดยอัศวินทั้งสองที่ใส่ชุดเกราะนั้นในมือก็จะถือหอก และคู่ต่อสู้ทั้งสองนั้นก็จะวิ่งเข้าปะทะกันด้วยความเร็วบนหลังม้าค่ะ โดยจะต้องเอาหอกนั้นปักไปตรงที่โล่หรือว่าชุดเกราะของฝั่งตรงข้าม หรือจะต้องทำให้คู่ต่อสู้นั้นตกลงมาจากหลังม้าให้ได้ค่ะ ซึ่งกีฬาการแทงหอกหรือว่าทวนบนหลังม้านี้นะคะ ปัจจุบันก็ยังคงลักษณะเหมือนในสมัยยุคกลางอยู่ค่ะ แต่ว่าความรุนแรงนั้นจะน้อยกว่าในสมัยก่อนมาก ถ้าย้อนกลับไปเมื่อ หนึ่งพัน กว่าปีที่แล้วนะคะ การแทงหอกบนหลังม้านี้จุดประสงค์แรกเริ่มนั้นก็คือเพื่อเป็นการฝึกบรรดาเหล่าอัศวินเพื่อใช้ในการต่อสู้ แต่ว่าในปัจจุบันนี้การแทงหอกบนหลังม้านั้นก็ได้กลายมาเป็นกิจกรรมสำหรับออกกำลังกายหรือว่าเพื่อความบันเทิงค่ะ และเป็นที่นิยมอย่างมากในฟินแลนด์แล้วก็ในยุโรป สำหรับหอกหรือว่าทวนก็คืออาวุธที่ใช้ในการแข่งขันในการต่อสู้บนหลังม้านะคะ ซึ่งหอกไม้ยาวราวๆสี่เมตรนี้ก็จะทำมาจากสองส่วนค่ะ น้ำหนักนั้นขึ้นอยู่กับชนิดของไม้ที่นำมาทำด้วย โดยส่วนมากนั้นน้ำหนักของหอกก็จะอยู่ที่ราวๆ สองถึงสี่ กิโลกรัม ส่วนปลายหอกนั้นจะไม่แหลมนะคะ ส่วนการนับคะแนนนั้นผู้เข้าแข่งขันก็จะได้คะแนนจากการที่พยายามเข้าปะทะกับฝ่ายตรงข้ามค่ะ โดยคะแนนสูงสุดนั้นก็จะได้จากการที่สามารถปักปลายหอกไปที่ฝั่งตรงข้าม จนปลายหอกนั้นแตกละเอียด โดยวิธีการนับคะแนนแบบนี้นะคะ ก็เริ่มใช้กันมาตั้งแต่คริสตศตวรรษที่ สิบสี่ เป็นต้นมาค่ะ โดยหนึ่งคะแนนนั้นก็จะได้จากการที่สามารถปักหอกไปที่ฝั่งตรงข้ามได้ แต่ว่าปลายหอกนั้นไม่หักหรือว่าไม่แตกค่ะ ส่วนสองคะแนนนั้นก็จะได้จากการที่สามารถปักหอกลงไปที่ฝั่งตรงข้ามได้นะคะ แล้วก็ปลายหอกนั้นแตกละเอียด ซึ่งก็ได้คะแนนสูงสุดก็คือสองคะแนนนั่นเองค่ะ การจัดงานนี้จะจัดขึ้นในทุกๆปีช่วงฤดูร้อนของฟินแลนด์ค่ะ และงานนี้ก็จัดอยู่ที่ลานหน้าปราสาท turku เมือง turku เป็นเมืองหลวงเก่า แล้วก็เป็นเมืองที่เก่าแก่ที่สุดของประเทศฟินแลนด์ และเป็นศูนย์กลางทางประวัติศาสตร์ที่สำคัญที่สุดของประเทศฟินแลนด์ด้วยค่ะ